สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเราจะมาเรียนกันถึงเรื่องวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่1นี้เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้คือหัวข้อที่1วัฒนธรรมไทยเรามาดูความหมายของวัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของคนในสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเรามาดูข้อที่ 1.1 วัฒนธรรมไทยที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยวัฒนธรรมที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมแบ่งเป็น4ประเภท 1. คติธรรมเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับหลักการดำเนินชีวิตเช่นความเมตตากรุณาความกตัญญูกตเวทีหลักการดำเนินชีวิตมีผลทำให้เราเกิดความสงบสุขในจิตใจ ในภาพก็เป็นเด็กนะครับเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่โดยการล้างถ้วยล้างชามแสดงถึงความกตัญญูกตเวที 2. วัตถุธรรมเป็นวัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นและสัมผัสได้เช่นอาคารบ้านเรือนยานพาหนะเครื่องนุ่งห่มโทรศัพท์เคลื่อนที่วัตถุธรรมเนี่ยทำให้เกิดความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิตในภาพก็เป็นภาพรถยนต์ รถไฟฟ้าเครื่องบิน ยานพาหนะเหล่านี้ช่วยทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทาง 3. เนติธรรมเป็นวัฒนธรรมทางกฎหมายเพื่อบังคับและควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมไม่ให้ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นรวมทั้งเพื่อควบคุมความสงบเรียบร้อยของสังคม ในภาพก็เป็นตำรวจจราจรช่วยนักเรียนข้ามถนนนะครับการปฏิบัติตนตามกฎจราจรเนี่ยจะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับ 4. สหธรรมเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อกันและการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมเช่นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันความสามัคคีมารยาทไทยขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในภาพก็เป็นนักเรียนแสดงความเคารพต่อคุณครูโดยการไหว้เป็นมารยาทที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับ ต่อไปหัวข้อ 1.2 คุณค่าของวัฒนธรรมกับการดำเนินชีวิตวัฒนธรรมมีผลต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมและเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติวัฒนธรรมไทยให้คุณค่าในการดำเนินชีวิตที่สำคัญดังนี้เรามาดูข้อคุณค่าของวัฒนธรรมกับการดำเนินชีวิต 1. ปัญญาธรรม ให้คุณค่าเกี่ยวกับการใช้เหตุและผลรู้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีและเลือกทำสิ่งที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ต่อตนเองสังคม และประเทศชาติ 2. สามัคคีธรรม ให้คุณค่าเกี่ยวกับความร่วมมือกันระหว่างบุคคลทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ 3. คารวธรรม ให้คุณค่าเกี่ยวกับการเคารพยกย่อง ความอ่อนน้อมถ่อมตน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ต่อไปเรามาดูข้อภูมิปัญญาท้องถิ่น หัวข้อ 2.1 ความหมายและความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น เรามาดูความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึง ความรู้ที่เกิดจากความสามารถ การสั่งสมประสบการณ์ และความเฉลียวฉลาดในการประดิษฐ์คิดค้นของคนในท้องถิ่น ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต และมีการสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เช่น การใช้สมุนไพรในการป้องกันและรักษาโรค การสร้างที่อยู่อาศัย การทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำชีวภาพ เพื่อใช้ทำการเกษตรปลอดสารพิษ การเลี้ยงไหมเพื่อนำมาทอผ้าเหล่านี้เป็นต้น ภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมีความสำคัญดังนี้เรามาดูข้อความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น 1. ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่น 2. ทำให้คนรู้จักการพึ่งพาตนเอง 3. ทำให้เกิดการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากธรรมชาติที่มีในท้องถิ่น 4. ทำให้เกิดการผลิตงานที่เกี่ยวกับศิลปะแขนงต่างๆ ภาพด้านบนก็เป็นภาพบ้านเรือนไทย เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทย ต่อไปเรามาดูข้อ 2.2 ตัวอย่างภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นในแต่ละชุมชนเนี่ยอาจมีความคล้ายคลึงกันหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและการดำรงชีวิตของแต่ละชุมชนดังตัวอย่าง 1. การทำเหมืองฝาย เป็นการจัดแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร การอุปโภคและการบริโภคของคนไทยในภาคเหนือระบบนี้ใช้การแบ่งปันน้ำและจัดสรรน้ำให้กับเกษตรกรได้รับประโยชน์จากการจัดสรรน้ำอย่างเท่าเทียมกัน โดยใช้พื้นที่ทำการเกษตรเป็นเกณฑ์ในภาพก็เป็นการทำเหมืองฝายของคนในท้องถิ่นภาคเหนือนะครับ 2. การแปรรูปอาหาร คนในท้องถิ่นต่างๆเนี่ยจะมีวิธีการแปรรูปอาหารในรูปแบบต่างๆ เช่นการหมักและการดองเพื่อเก็บไว้รับประทานได้นานๆ เช่นชุมชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลเมื่อจับปลามาได้มาก จึงนำมาแปรรูปเป็นปลาเค็มหรือปลาตากแห้ง คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเนี่ย นำปลาที่จับมาได้มาหมักในไห ที่เราเรียกว่าอะไรครับนักเรียนปลาร้า นะครับ ที่เรามาใส่ในส้มตำกันนะครับ ในภาพก็เป็นการแปรรูปปลาสดเป็นปลาตากแห้งเพื่อให้เก็บไว้ได้นานขึ้นนะครับ ต่อไป 3 เครื่องมือจับสัตว์น้ำในอดีตเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่นิยมตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำจึงมีการประดิษฐ์เครื่องมือจับสัตว์น้ำหลายประเภทเช่นลอบสวิงโพงพางไซแห ซึ่งนำวัตถุที่มีในท้องถิ่นมาประดิษฐ์ในภาพก็จะเป็น ไซนะครับเป็นเครื่องมือจับปลาที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น 4 กระติบข้าว เป็นภูมิปัญญาในการนำวัสดุธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ กระติบข้าวเนี่ยเป็นภาชนะบรรจุอะไรครับนักเรียนข้าวเหนียว เก็บความร้อนได้ ข้าวไม่เปียกหรือแฉะและไม่มีไอน้ำเกาะอยู่ ใช้เทคนิคการสานให้ชั้นในมีช่องให้ไอน้ำระเหยผ่านได้ส่วนชั้นนอกเนี่ยจะสานทึบเพื่อกักความร้อน ในภาพก็เป็นกระติบข้าวนะครับที่สำหรับใช้ใส่ข้าวเหนียวนั่นเอง ต่อไปเรามาดูข้อ 2.3 การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นสิ่งที่ทุกคนควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบต่อไป บุคคลและองค์กรต่างๆในชุมชนเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนได้โดยปฏิบัติดังนี้มาดูข้อการอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น 1. ส่งเสริมให้ความรู้ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น 2. ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น 3. พัฒนาและปรับปรุงภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เหมาะสมกับปัจจุบัน 4. ถ่ายทอดความรู้และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น 5. ใช้ผลผลิตที่มาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น 6. ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ภายนอกได้รู้จัก ในภาพด้านซ้ายก็คือการทอผ้าด้วยหูกเป็นการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ ภาพด้านขวามือก็คือการทำว่าวไทยนะครับเป็นการเผยแพร่การละเล่นของไทยให้เป็นที่รู้จักนะครับ ต่อไปเรามาดูสรุป เรื่องที่เรียนกันในวันนี้คือเรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น เรามาดูสรุปวัฒนธรรมก่อนนะครับวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทยที่เป็นเอกลักษณ์และสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยทุกคนควรร่วมกันอนุรักษ์นะครับวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบทอดต่อไป ต่อไปหัวข้อที่สรุปที่2ก็คือเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยเป็นความรู้ความสามารถอันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ของคนในท้องถิ่นที่คิดค้นขึ้นเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเกิดเป็นองค์ความรู้ที่มีการสืบทอดต่อกันมานั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ฟังเรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในภาคเรียนที่1นี้นะครับนักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในภาคเรียนที่2สวัสดีครับ